คิดในใจอะนะคือพูดกับปู่ในใจว่า ถ้า
แม่ยืนตรงนี้ก็ได้
<laughs> แม่ได้จับเงินแสน
อืม
ก็คือจะนำ ผลไม้9อย่างน้ำแดง9ขวด แล้วก็ ดอกกุหลาบ99ดอก พร้อมเหล้าขาว2ลัง
99
แล้วก็เงินมา บำรุงทนุบำรุงอ่ะ10,000
10,000
แต่ถ้าได้จับเงินแสน
หนึ่ง 6 ล้านก็พอใช่ไหมคะ
แบบเนาะ
โอเค
8
8
ได้
โอ้ได้จริงๆ
เดี๋ยวนะผมขอเก็บภาพก่อนครับ
เอาเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
โอ้คนหลาย
ขอให้มี8เหรอ ถูก
คุณแม่ชอบ
คนหลาย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ชอบตัวไหนคะ
มันก็ยังเหมือนเดิม
โอ
อ๋อชอบตัว้เก่า
ใช่
กลัวว่ามันจะลอยหลัง
ถูก
ตัวใดเนาะมัน
เพิ่นได้นำนะคะถาดนะคะ
ก็ให้ใช้สติใช้วิจารณญาณ
นี่ถาดเวลามีคนมาแก้บนนะคะ หรือว่ามีคนมากราบไหว้ปู่นะคะ ก็จะได้นำผลไม้มานะคะ เพื่อนก็นำถาดมานะคะ นี่ นำถาดมาถวายนะ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบนะคะ เป็นถาดนะคะทุกท่านนี่
ไม่ใหญ่
ขนาดที่แบบว่าขนาดที่พอดีนะคะ ถาดเนาะ10 ใบนะคะทุกท่านโอ้ชุดใหญ่เลย
ขันโตกสวยงามมาก
ใช่สวยแล้วก็ไซส์แบบพอดี
ไม่เกิน
สวยไหม
ด้วย
ไซส์พอดี พี่เลือกได้พอดีมากเลย
ใช่
นะคะนี่นะคะท่านผู้ชมเราเปิดเองก็ได้
โอ้มีน้ำแดงนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่า
มีน้ำแดงนะคะ แล้วก็มีผลไม้
เป็นความเชื่อแล้วก็ขอพรเป็นร้านเหมือนกัน
ร้านเหมือนกัน ใช่
มีขันโตกนะคะ10
ของลังใหญ่
อันแล้วก็เหล้าขาว2ลังเนี่ยนะคะ
ยังได้ยินบ่ครับ
2 ลังใหญ่นะคะ
ล้วงไหเอ้ยล้ว
อ่ะ เพิ่นจะจับ
งปิงปองให้หน่อย
บังหรือเปล่า
นะคะร้านจะแตกไหม
ปองให้หน่อย
นะคะ
เลขที่ได้ออกมา
3 คนคนละลูก
โลโลเจ็ดโลหนึ่งสอง
โอ้คนละลูก
อ๋อ
สามลูกเลยนั่นแหละนั่นแหละครับเอามาเลยเอา
คนละลูกเหรอ
เอาเลยเอามาแล้วไม่ต้องเอาลง
มาเลยเอามาเลย ไม่ต้องเอาลง
โอเค
มันเลขไหนคะน่ะ
ยังได้ยินบ่
3 อันนี้3
3
อันนั้น9หรือ6
3
9
มัน6 6 มันขีดข้างล่าง3
โอ้ยตัว
6
ได้ละมามัน
3 6
9ค่ะขีดตรงนี้
มีปัญหาในเรื่องว่าต้องกดออกนะ
อ๋อเหรอ
อันนี้
อ๋อเดี๋ยว
อันนั้น
4ค่ะ
ตัวเลขมัน
มันมีขีด
สวัสดีทุกคนนะครับเด้อขอบคุณ
อันนั้นอะไรอ่ะ
3 9 4
ครับสวัสดีครับป้าคนหลายคือเก่านะพี่น้อง
4ไหม
ค่ะ4 4
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศ
โอ้เลข
2 9
ก่อนเด้อ
ลบ
4
ครับเด้อ
394
394 นะคะ
3 9 4
สวัสดีวันเสาร์ที่
หรือว่า
ตัวเลขไม่ค่อย
เท่าไหร่
3
ชัดแล้วเดี๋ยวค่อยเอาอีกเมจิก
3 6 4 ก็ได้
ที่ 10นะครับเนาะกุมภาพันธ์ 2500 นะครับ
ตัวเลขก็
บางนา
โอ้ทั้งปีกับนี้ครับ
บางนา
วาง
บางนา
ทางบุญกับนี้นะครับเนาะปูน
กทม
เป็นคนเอาอันนี้มา
เดี๋ยวมาลุ้นนะคะ
มอบเหรอครับ
คุณแม่ท่านนี้นะคะ จับปิงปอง
แม่
มาด้วยกัน
แปดไปไหน
อ่ะลุ้นนะคะ
ขอเท่าไหร่คะขอกี่ล้านนี่
โอ้ขอกี่ล้านเหรอ
ขอกี่ล้าน
ขอรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งก็พอ
แม่เรามาดูประมูลนะครับ
โอ
ฮะ
้ขอรางวัล
เนาะ
ใบหนึ่งก็พอ
ที่หนึ่งใบหนึ่ง
ผู้น้ำหาแปดเนาะ
ใบหนึ่ง 6 ล้านก็พอใช่ไหมคะ
จ้ะ โอเคเห็นไหม
แปด
แปด
ได้
โอ้ได้จริงๆ
เดี๋ยวผมขอเก็บภาพก่อนครับ
เอาเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
โอ้คนหลาย
ขอให้มีแปดเหรอ
ถูก
คุณแม่ชอบแปด
คนหลายนะครับพี่น้องวันนี้วันเสาร์ที่10
แปด
เมื่อกี้ขอให้มีแปดแล้วก็มีเลขแปด
กุมภาพันธ์นะครับเนาะอู้ครับ พี่น้อง FC กับหลายครับ
สี่
นี่
แปด
สี่
ถูกต้อง
สี่
เอา
อีกแล้ว
เฮ้ย
หล่น
ให้ได้อีกตัวหนึ่งดังใจ
นะครับเนาะเอา
เหมือนตั้งใจมา
โอเคเดี๋ยวจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับคนหลายครับเมื่อนี้
สี่
เอ้าทำไมไม่มีอ่ะ
ศูนย์
สี่ศูนย์
ถูกต้องได้เลข
สี่หรือศูนย์คะ
ศูนย์มันไม่มี
ใช่
ไม่มีเลขแสดงว่าศูนย์เหรอพี่
แปดสี่ไม่มีศูนย์ แต่ว่าไม่มีเลข
ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับเนาะมื้อนี้ก็มา
มีน่าจะ
เมื่อกี้พี่บอกหนูว่า
สายเล็กน้อยครับก็คือว่าคน
ตัวอะไรนะ
แปดไงที่พี่บอกว่า
อันนี้เขาเอิ้นคนหลายครับ
แปด
พี่ก็คือยังเอาตัวเดิม
จังซี่ นะครับ
แปดเหมือน
เพราะ
แต่ที่
เดิม
ว่า
นั่นไว้ก็ว่า
ตอนแปดเสียนี่คนไปน้ำแปดหลายแล้วนะ
840 อ่ะนะ
ค่ะ
ครับเนาะ
แล้วมาจากปิงปองก็ได้ตัวนี้
มื้อนี้มาก็จะยกเลขธูปให้เลยนะครับ
ฮะ
มาจากปิงปองก็ได้ตัวที่พี่อยากได้เลยนะ
คนหลายก็จะยกเลขธูปให้เลยแต่ว่าข่าวดีก็คือว่างวดนี้เลขมันบ่อัน
อ่าใช่
เมื่อคืนเนี่ยผมซื้อแล้วนะครับมือวานไปถึงเล่านะผมแน่ 28 นะครับเนาะ
840 นะคะพี่ ก็ได้นะคะคุณพี่ก็ได้ 840เนาะ
แล้วเป็นไงมาไงคะวันนี้ถึงได้จัดชุด
ไปถึงเล่ายกมือแน่
อ๋อ
ใหญ่มาเลย
โอ้นะครับเนาะเล่าเข้ามานี่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับเนาะ
เพราะว่าได้ 61 กับ 979 แล้วก็
ก็คือว่าหมู่บ้านเนี่ย
ลอตเตอรี่
มันจะมีเลขตัวหนึ่งที่ผัมมักก็คือว่า 28ที่ผมบอกในคลิปนะครับเนาะ
ต วหน้า สามตัวหน้าสามตัวท้าย แล้วก็สองตัว
อาจารย์ว่าถ้านาจะมากก็น่าจะเป็น
ค่ะ
ก็คือได้มา
282ผมก็วางสิแหละผมบอกเอง
ว่า 170,000 อะนะ
โอ
เลยผมมัก
ก็เล้ยซื้อของมา
ได้ 170,000
62มัก 92แล้วก็มัก
ถวาย
ทะลุแสน
628 กับ 28ผมก็เลยบอกในคลิปที่
ถ้าได้จับเงินแสนใช่ไหม
อ่า
ผมอัด
จะมา
ใช่
ลงว่าถ้าเลขที่น่าจะมากคือ
คุณแม่ไปบนไว้ ในถ้ำเหรอครับ
อะไร
82ถ้าอีกซื้อมันหลายตัวโพด
ไปบนไว้ในถ้ำเหรอครับ
ไม่ก็คือพูดอยู่ที่ว่าที่บ้านนะ
เอาแต่ 82ผมมันวางสินะครับเนาะ ผมก็ห้องอ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ละกะ
บอกขอปู่เขาว่ามาแล้วครั้งหนึ่ง
วันจันทร์นะผมก็ให้เอา
แล้ว
อ๋อ
รัฐบาลไทยนี่ไปแท่งเล่ามันก็ออก3ตัวเนาะ 263ครับ
ก็ บูชาปู่ไป แล้วก็
263 แล้วก็วันพุธ
มาอีกครั้งหนึ่ง
มันเลยเหลือ
บูชาปู่องค์ดำไปเหรอคะ
638 ผมได้บอกกับไอ้เบาทักเฮ้ยไอ้
ใช่ เอาไปไว้ที่บ้านนะมาแล้วครั้งหนึ่ง
วันจันทร์เขาพลาดแล้วเดี๋ยวเขาซื้อแต่ 638ผมก็เลยซื้อ 101 6กลับ
แล้วก็ไปมาครั้งที่สองก็ถูกอันนั้นแหละอีก
เอ๊ะได้100,000มันบ่หลับเหมือน600นะครับเนาะ
ล่าสุดคุณแม่ถูกเท่าไหร่เอ่ย
ฮะ
บอกดูได้ผมถือเลขเนาะ
งวดล่าสุดคุณแม่ถูกเท่าไหร่
170,000
ตอนแรกว่าสิกด
แสนกว่า
160,000
พันแล้วเนี่ยพี่น้องกดพันมันเหมือน 6,000
แสนกว่า
แสนกว่าเกือบ
เลยขี่ทีแล้ว 100เดียว
63 นี่บอกครับ
170,000 ใช่ไหมคะ
นะครับ
ฮะ
ถูกตัวไหนครับ
บริออกอีหลี
ก็ถูก 979
แต่ว่า2ตัวไม่ได้ซื้อกันซื้อ 2 ตัวจะบนล่าง
อ๋อตั้งแต่งวด
แล้วก็ 79 ก็
วันนี้เมื่อวานก็เลยซื้อ 62
979 ครับ
61 แล้วก็
กับ 28 กับ
ลอตเตอรี่ก็
92เนี่ย
เลขหน้าเลข
สามหน้าสาม
แต่ว่าได้เมื่อไหร่หรอก
ท้าย
โอ
เมื่อวานได้ 10
ครับ
้
บาท
ก็ได้เดินทางมา
คนลุกเลย
วันนี้นะครับเนาะเอ้า
ใช่เลยมา
คุณแม่ถูก
ก็
ว่างตอนนี้
ลอตเตอรี่นะคะสามตัวหน้าแล้วก็
ว่างตอนนี้ว่างตอนนี้
ว่างตอนนี้ก็
สามตัวท้าย
แม่ก็ได้ 10
เลย
นะคะแล้วก็ถูก
บาทด้วยกันเนี่ย
ก็ได้
แม่ซื้อหลายบ่ถึงเนาะ
979 ด้วย
979เนาะบนล่างด้วยเนาะ
แล้วก็ 61 ก็ได้61ก็ได้ใช่ไหมคะ
แม่ งวดไหนแม่เราซื้อหลายนี่เลข
ได้มาจากไหนคะ
ได้
บ่เข้าตัว
จากปิงปองนี่เหรอคะ
979 ได้นะคะท่าน
งวดไหนเราซื้อ 20
ไม่
ผู้ชม
บาทถึงทุกงวดครับ
เพราะว่า บอกปู่ที่บ้านไงเลย
ว่า
เนี่ย
ขอไว้ขอไง
มื้อนี้คนมาแล้วอัน
ค่ะ
บอกถ้าได้จับเงินแสนก็จะนำของคนนี้ที่บอกไว้
มื้อนี้เขามีติดสติกเกอร์บ่
ค่ะ
เมื่อบอกอยู่ออฟฟิศมีเลย
แต่ได้ คือได้จับเงินล้านอีกก็จะมาถวายอีกแล้วก็ถวายเงินเป็นล้านเหมือนกันนะคือพูดไว้อะนะ
อ่ะนะครับเนาะข้างหน้าก็จะมีจุดลงทะเบียน สติกเกอร์นะครับมีคนติดบ่หลาย
แต่ก็ บุญเราอาจจะมีแค่นี้
มีจุดลงทะเบียนเขาสามารถไปลงทะเบียนติดสติกเกอร์
ก็เลยค่อย
บุญ
รถฟรีนะ
ๆค่อยๆไป
เราได้สัมพันธ์กับปู่องค์ดำเนาะ
ครับเด้อนะครับเนาะ กะยางลงทะเบียนอยู่หม่องป้ายนะอ่านเบิ่งนะครับเนาะจุดลงทะเบียนสติกเกอร์นะเดี๋ยวลูกน้องผมย่างติดให้นะครับเนาะ
แล้วก็ได้มา ได้จริงๆได้จับเงินแสนจริง นะคะ งวดนี้จะเอาเงินล้าน
ก็จะได้ติดสติกเกอร์แล้วก็ขอประกาศอีกทีหนึ่ง
พี่ชอบตัวไหนมากที่สุด
เลขที่
ที่พี่จับ
ตอนนี้เพจปลอมได้
ชอบตัวไหน
ปิงปอง
ระบาดนะครับเนาะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บ
ก็ ชอบ 8 นี่แหละ
ชอบ 8
พนัน ไม่แจกวันเกิดไม่แอดเพื่อนไปหา
ตัดใจแปด
แบบเมื่อสักครู่จับปิงปองนี่แบบตรงใจเลยใช่ไหมคะ
นะครับเนาะอย่าไปหลงดีใจเด้ออาจารย์แอดกูมาว่าแม่นได้ตัวปลอมนะครับนะเด้อแอดไปมันที่ล่อเอาเงิน
แปด
840
พี่น้องเด้อละกะบ่ได้ขายเลขนะครับเด้อบ่ต้องไปเชื่อมัน
ไงขอให้โชคดีนะพี่นะ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันก็ระบาดหลายๆนะครับเนาะ
ะ ท่านผู้ชมก็เป็นเพียงแนว
ตอนนี้นะก็เข้ามาในถ้ำนะคะ ได้นำเหล้านะคะ2ลังนะคะ มาถวายปู่นะคะ ในถ้ำเนาะ
รีบไปไหน มาหนึ่ง
มาทั้งขันโตกทั้งเหล้าขาวมา ถวายให้ปู่แก้บนหรือเปล่านี่ไง
อ๋อคือ
กินตรงนี้ก็ได้
คิดในใจอะนะคือพูดกับปู่ในใจว่า ถ้า
แม่กินตรงนี้ก็ได้
ถ้า แม่ได้จับเงินแสน
อืม
ก็คือจะนำ ผลไม้9อย่างน้ำแดง9ขวด แล้วก็ ดอกกุหลาบ99ดอก
ครับ
พร้อมเหล้าขาว2ลัง
99
ครับ
แล้วก็เงินมา บำรุงทนุบำรุงอ่ะ10,000
หมื่นหนึ่ง
แต่ถ้าได้จับเงินแสนก็จะถวายเงินแสนแต่เงินล้านก็จะถวายเงินล้านอ่ะนะ
โอ
พูด้ไว้ ก็เลยในงวดที่ว่าถูก61กับ979
ครับ
ก็เลยได้ทั้งสองสามตัว สองตัวบนล่างแล้วก็ลอตเตอรี่ สามตัวหน้าสามตัวท้าย เลขท้าย
ครับ
แต่
อืม
นี่แหละก็เลยมา
ครับ
ว่างช่วงนี้ไงว่างก็เลยมา
ครับ ตั้งแต่ถูกตั้งแต่91แล้วก็
ใช่
979นะครับ
ใช่
รับเงินแสน
91ก็มาแล้วรอบหนึ่ง
มาแล้วรอบหนึ่งครับ
ใช่มาแล้วรอบหนึ่ง
ถ้าพูดถึงถ้า
เลยนี่อีกรอบหนึ่ง
ครับ ถ้าได้เงินล้านก็จะมอบเงินล้านเอา
อ่า
เอาครับขอบคุณมากครับ
จ้าโอเคนั่นไว้
ครับ
โอเค
ชอบ84เนาะ อ่ะขอบคุณมากครับ
คุณแม่ชอบ
จ้าโอเค
ครับครับ
84 ขอบคุณค่ะ